สวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านครับคลิปนี้ผมมาจัดอันดับสิบนักเตะครับที่พลิกบอลแล้วยิงได้ดีที่สุดครับมีสิบอันดับครับมีใครในดวงใจกันบ้างหรือเปล่าครับการพลิกบอลเนี่ยสามารถใช้กับหลากหลายตำแหน่งได้นะฮะอันนี้ผมก็จะเอามาใช้กับผู้เล่นในเกมรุกอย่างเดียวครับเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกาเอ้ยเสียเวลาครับเรามารับชมในอันดับที่สิบกันครับเขาคือโอซิมเฮนจากนาโปลีครับการที่จะพลิกบอลดีแล้วก็ยิงได้ดีเนี่ยต้องมีค่าพลังเกมรุกที่ค่อนข้างดีแล้วก็มีค่าพลังการครองบอลที่ดีแล้วก็มีความแข็งแกร่งนะฮะโอซิมฮิมเนี่ยมีเกมรุกอยู่ที่เก้าสิบหกจบสกอร์อยู่ที่เก้าสิบครับพลังการยิงเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบการครองบอลทำได้ดีครับแล้วก็ความแข็งแกร่งเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดเลยนะฮะโอซิมฮิมมี skill ช่วยในการยิงอย่าง long range shooting ครับจบสกอร์ท่ายากแล้วก็ rising shot นะฮะบอกได้เลยว่าโอซิมฮิมนี่เป็นนักเตะนาโปลีที่ผมชอบมากๆครับแหมเล่นได้ดีครับแล้วโอ้โหยิงเนี่ยได้ทั้งสองเท้านะเท้าซ้ายเท้าขวาพลิกยิงเนี่ยโอ้โหอย่างสวยครับดูครับจังหวะนี้พลิกหนีมาแล้วเรียบร้อยครับการพลิกยิงไม่ใช่ว่ามีแค่พลิกจากด้านหน้าไปด้านหลังครับพลิกจากด้านซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายก็ได้ครับดูครับจังหวะนี้พลิกหนีมาเฉยเลยครับโอซิมฮิมแล้วยิงเข้าไปก็ไม่เหลือครับเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับคนต่อมาครับอันดับที่เก้าครับได้แก่เมฟิสเดปายจากบาร์เซโลนาตอนนี้อยู่บาร์ซ่าครับแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ลียงนะฮะ overall อยู่ที่เก้าสิบเจ็ดนะฮะเกมรุกเก้าสิบเอ็ดจบสกอร์เก้าสิบสามพลังในการยิงครับเก้าสิบสามใช้ได้ดีทั้งสองเท้านะฮะเมฟิสเดปายของบอลดีครับมีความแข็งแกร่งอยู่ที่เก้าสิบสองเลยนะฮะ skill ช่วยในการยิงเนี่ยมีทั้ง long range drive และก็ long range shooting ครับ chip shot control ก็ติดมาให้ครับดูครับจังหวะเมฟิสเดปายครับเนี่ยพลิกมาอย่างสวยแล้วยิงเลยโอ้โหพลิกได้แล้วยิงเลยครับไม่ต้องมีตัวประกบครับจังหวะพลิกแบบนี้แล้วไม่มีตัวประกบก็สบายสิครับนี่ฮะดูครับจังหวะพลิกมาหนึ่งครั้งแล้วลองยิงดูครับนี่ฮะใครที่ยังพลิกบอลไม่เป็นเนี่ยก็สามารถติดตามช่องผมได้นะฮะผมเคยทำไว้แล้วครับโอ้โหแล้วดูครับจังหวะนี้ครับหรือว่าให้ดูให้จนจบจบคลิปนะผมมีติดไว้ให้ด้านหลังด้านท้ายคลิปนะฮะพอก่อนจะจบคลิปเนี่ยผมจะขึ้นคลิปไว้ให้แล้วกันนะฮะเรามาดูกันในเกมต่อเลยครับเมฟิสเดปายเป็นนักเตะที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะแล้วดูครับถึงจะตัวเล็กครับแต่ว่าโอ้โหพลิกบอลยิงโอ้โหด้วยเท้าซ้ายหรือว่าเท้าขวาเนี่ยทำได้ดีทั้งหมดครับดูครับจังหวะนี้ดูครับพลิกนิดเดียวแล้วยิงเรียบร้อยครับพลิกซ้ายยิงขวาดูครับจังหวะนี้พลิกมาแล้วโล่งๆคนเดียวใส่เต็มข้อก็เรียบร้อยครับเมฟิสเดปายนี่ฮะสายพลิกบอลมีความแข็งแกร่งครับแต่ว่าตัวเล็กนิดหน่อยครับก็ไม่เป็นไรครับเก่งมากๆครับเมฟิสเดปายต่อมาฮะเรามาดูในอันดับที่แปดครับได้แก่คนนี้ครับชิโร่อิมโมเบเล่ overall นี่อยู่ที่เก้าสิบเจ็ดนะฮะมาจากลาซิโอเกมรุกได้เก้าสิบเจ็ดจบสกอร์เก้าสิบเก้านะฮะโอ้โหเดือดสุดๆครับพลังการยิงเก้าสิ สิบหก ของบอลดีครับยิงได้ทั้งสองเท้าแข็งแกร่งอยู่ที่เก้าสิบสองเลยนะฮะสกิลช่วยในการยิงมีอย่าง long range shooting ครับ knuckle shot dipping shot ก็ติดมาให้นะบอกได้เลยว่านักเตะคนนี้เป็นนักเตะที่ครบเครื่องมากๆครับดูครับจังหวะพลิกบอลครับเนี่ยพลิก ออกด้านซ้ายแล้วยิงเรียบร้อยยิงด้วยเท้าซ้ายด้วยนะโอ้โหอย่างสวยอย่างเดือดครับ อิมโมเบเล่ อันดับที่เจ็ดครับแฮร์รี่เคนจากสเปอร์ overall อยู่ที่เก้าสิบแปดครับเกมรุกเก้าสิบเก้าจบสกอร์เก้าสิบเก้าพลังการยิงเก้าสิบหกบอกได้เลยว่าคนนี้ครบเครื่องมากๆครับ ของบอลดีครับจ่ายบอลก็ได้ครับยิงได้ทั้งสองเท้าแข็งแกร่งเก้าสิบสี่เลยนะแฮร์รี่เคนมีสกิลช่วยในการยิงอย่าง long range drive long range shooting dipping shot จบสกอร์ท่ายากก็ติดมาให้ครับดูครับจังหวะพลิกบอลของแฮร์รี่เคน เหนือครับเหนือชั้นครับคนนี้พลิกง่ายครับดูครับพลิกมาแล้วยิงเลยไม่ต้องว่าจะมีกองหลังวิ่งเข้ามาหรือเปล่าครับดูครับเนี่ยพลิกมาแล้วยิงอย่างสวยแหมแต่ลูกนี้ก็หลุดกรอบออกไปครับแฮร์รี่เคนดูอีกจังหวะนึงครับพลิกมาแล้วลูกนี้ได้ใส่ติด dipping shot ด้วยครับโอ้โหแฮร์รี่เคน เป็นนักเตะที่แข็งแกร่งครับยิงคมแล้วก็พลิกบอลเนี่ยแหมเป็นเรื่องที่ ง่ายทำง่ายมากๆครับสำหรับแฮร์รี่เคนใครที่ อยากจะลองพลิกบอลครับลองเอาแฮร์รี่เคนไปลองใช้ดูครับอันนี้ไม่ยากเลยนะในการเล่นในการพลิกบอลนะฮะอันดับที่เจ็ดร่วมกับแฮร์รี่เคนครับเป็นอีกคนหนึ่งที่เก่งมากๆครับแพทริกไคเวิร์ดตัวนี้ตันเก้าสิบเก้าจากบาร์เซโลนาเกมรุกเก้าสิบสามจบสกอร์เก้าสิบเก้าพลังการยิงเก้าสิบเอ็ดครับครองบอลดีครับจบสกอร์ได้ แข็งแกร่งเก้าสิบแปดมีสกิลช่วยในการยิงอย่าง long range shooting chip shot control rising shot แล้วก็จบสกอร์ท่ายากนะครับบอกได้เลยว่าแพทริกไคเวิร์ดเนี่ยเก่งมากๆอีกหนึ่งคนนะฮะในการพลิกบอล ต่อมาอันดับที่หกของเราครับได้แก่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้จากบาเยิร์นมิวนิกแน่นอนครับการพลิกบอลการจบสกอร์ด้วยการพลิกบอลครับต้องมีนักเตะคนนี้ติดอันดับมาอยู่แล้วครับได้แก่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะบอกได้เลยว่าเป็นนักเตะที่ overall ตันเก้าสิบเก้า พลังเกมรุกเก้าสิบเก้าจบสกอร์เก้าสิบเก้าพลังการยิงเก้าสิบสี่ของบอลดีครับ แล้วก็ความแข็งแกร่งเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบเลยนะฮะ มีสกิลช่วยในการยิงคือ long range shooting ครับ rising shot จบสกอร์ท่ายากแล้วก็มี chip shot control ติดมาให้ด้วยนะฮะบอกได้เลยว่านักเตะคนนี้ยิงโคตรจะเดือดครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ เนี่ยจังหวะพลิกบางทีเนี่ยพลิกให้ตัวเองเพื่อให้ตัวเองมีช่องนะโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ไม่ใช่แบบ เป็นผู้เล่นที่แบบพลิกแล้วยิงเลยนะบางทีก็พลิกแล้วหาช่องให้ตัวเองได้ยิงนะดูครับเนี่ยบางทีจังหวะพลิกเนี่ยบางทีก็จ่ายบางทีก็ยิงครับดูครับจังหวะนี้ยิงได้ก็ยิงครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้พลิกมาอย่างสวยแล้วยิงเข้าไปครับซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับบอลทะแยงเข้าประตูครับยิงได้ทั้งสองเท้าครับเท้าซ้ายเท้าขวายิงได้ดีทั้งคู่ครับนี่ฮะเป็นนักเตะอีกคนหนึ่งครับที่ เป็น featured player ที่แบบพลิกบอลได้ดีๆนะคนนี้ก็แนะนำก็ผ่าไม่ยากนะเพื่อนๆน่าจะมีแล้วก็อย่างบางคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้เล่นนะคนนี้ต้องเล่นบ่อยๆครับถึงจะเข้ามือนะอันนี้ผมก็เล่นจนเข้ามือครับผมสายพลิกบอลอยู่แล้วครับนี่ฮะชอบนักเตะคนนี้มากครับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้เนี่ยดูจังหวะพลิกบอลมาจ่ายเนี่ยฮะมันพลิกแล้วก็แบบหาช่องให้ตัวเองจนได้ครับแล้วยิงนี่ฮะสุดยอดมากๆครับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ พยายามหานักเตะที่ยิงได้ทั้งสองเท้านะมันจะเป็นผลดีกับเพื่อนๆมากๆเลยครับนี่ฮะพลิกมาเข้าซ้ายก็ยิงได้พลิกมาเข้าขวาก็ยิงดีครับเป็น trick นิดหนึ่งนะฮะเอาไว้ไปลองใช้กันดูครับต่อมาครับอันดับที่ห้าของเราครับได้แก่คริสเตียโนโรนัลโดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ร่างที่ผมนำมารีวิวครับคือเป็นของ ยูเวนตุสนะฮะ overall เนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งครับเกมรุกเก้าสิบแปดจบสกอร์เก้าสิบเก้าพลังการยิงเก้าสิบห้า ยิงได้ทั้งสองเท้าครับโรนัลโดครองบอลดีครับความแข็งแกร่งเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบสามบอกได้เลยครับการพลิกบอลเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดครับดูครับจังหวะนี้กองหลังเอาไม่อยู่ครับแล้วพลิกมายิงง่ายๆครับดูครับพลิกมาแล้วลองยิงดูแล้วแม่ลูกนี้ก็ไม่เข้ากรอบครับดูครับพลิกอีกครั้งหนึ่งแล้วโรนัลโดใส่เต็มข้อก็เรียบร้อยครับนี่ฮะถ้าได้จังหวะยิงเต็มข้อแบบนี้ก็ไม่มีเหลือครับพลิกบอลมาอย่างสวยแล้วยิงเข้าไปครับ บอกได้เลยครับทั้งแข็งแกร่งทั้งคมทั้งยิงแรงครับโรนัลโดนี่ขนาดอายุสามสิบหกแล้วนะฮะดูครับ พลิกมาแล้วยิงด้วยเท้าขวาเท้าซ้ายทำได้หมดครับดูครับนี่อ่ะเรียบร้อยอย่างสวยครับจังหวะนี้ลองพลิกหนีพลิกหนีแล้วลูกนี้ซัดเต็มข้อก็เรียบร้อยครับตรงเป็นตรงเหมือนกันครับนักเตะคนนี้คริสเตียโนโรนัลโดแล้วเบียดกระแทกอะไรเนี่ยพี่แกแข็งแกร่งครับโอ้โหสุดยอดครับนี่ฮะนักเตะที่จะพลิกบอลดีๆครับต้องมีความแข็งแกร่งแบบนี้ครับแข็งแกร่งแล้วพลิกแล้วคมแบบนี้ครับโรนัลโดก็เรียบร้อยครับจังหวะนี้ คนต่อมาครับในอันดับที่สี่ของเราครับดิเอโก้ฟอร์ลันจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดร่างนี้ตันเก้าสิบเก้าครับเกมรุกเก้าสิบหกจบสกอร์เก้าสิบหกพลังการยิงเก้าสิบเก้า ครองบอลได้ดีครับจบสกอร์ได้ทั้งสองเท้าอีกเช่นกันครับความแข็งแกร่งอยู่ที่แปดสิบสามนะฮะมี skill ช่วยในการยิงครับอย่าง long range drive long range shooting rising shot แล้วก็ outside curler ก็ติดมาให้นะฮะ เป็นนักเตะอีกหนึ่งคนครับที่พลิกบอลง่ายมากๆ ยิงง่ายมันดูทุกอย่างง่ายไปหมดนะเล่นดิเอโก้ฟอร์ลันในร่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ ถึงความแข็งแกร่งที่จะให้มาอาจจะดูน้อยแต่บอกได้เลยว่าแค่นี้ก็เกินพอครับดูว่าพลิกบอลอย่างสวยกับดิเอโก้ฟอร์ลันแล้วยิงด้วยซ้ายด้วยขวานี่อย่างคมครับคมกริบเลยนะในอันดับที่สี่ของเราบอกได้เลยว่าใครมีนักเตะคนนี้ครับต้องเอามายืนหน้าเป้าแน่นอนครับเก่งหลายๆเรื่องนะหาช่องก็ดียิงก็คม นี่ฮะแล้วดูครับยืนตำแหน่งได้ดีครับแล้วพลิกบอลจะยิงแหม fake shot หนึ่งทีแล้วยิงด้วยเท้าขวาครับแหมจังหวะแรกคิดว่าจะยิงไปติดแล้วก็แหมลองเลือกยิงอีกทางหนึ่งครับเดียโก้ฟอร์ลันบอกได้เลยว่าใครมีนี่บอกได้เลยว่าเดือดสุดๆครับเดียโก้ฟอร์ลัน อยากได้มาครอบครองมากๆนะฮะนักเตะคนนี้ครับดูครับเนี่ย fake shot หนึ่งทีแล้วยิงเข้าไปลูกนี้พลิกเข้ามาแล้วไม่รู้จะยังไงยิงเข้าไปเลยดีกว่าครับดิเอโก้ฟอร์ลันไม่ยืดเยื้อพูดพร่ำดังเพลงครับยิงเลย นี่ฮะยิงเข้าไปก็เรียบร้อยครับ บอกได้เลยครับเหมาะสุดๆครับสำหรับคนที่อยากจะเล่นสายพลิกบอลสายยิงคมๆครับดิเอโก้ฟอร์ลันก็เป็นคำตอบที่ดีมากๆครับส่วนตัวแล้วผมชอบมากๆครับคนนี้อันดับที่สามครับโรเมลูลูกากูจากอินเตอร์มิลาน ปัจจุบันนี้อยู่กับเชลซีนะ overall เก้าสิบเจ็ดครับเกมรุกเก้าสิบหกจบสกอร์เก้าสิบเจ็ดพลังการยิงครับเก้าสิบสาม ยิงได้ทั้งสองเท้าครับใส่ไส้แตกได้ทั้งสองเท้าแน่นอนครับความแข็งแกร่งครับนี่ฮะจุดเด่นเลยครับเก้าสิบเก้ามี skill ช่วยในการยิงครับอย่าง long range drive แล้วก็ outside curler ก็ติดมาให้ครับโรเมลูลูกากูนี่แหม่เป็นนักเตะอีกคนหนึ่งครับที่ยิงค่อนข้างเฉียบคมครับแล้วดูครับจังหวะยิงด้วยเท้าขวาจังหวะยิงด้วยเท้าซ้ายทำได้ดีมากๆครับแล้วดูครับการพลิกบอลของพี่แกครับแล้วแข็งแกร่งสุดๆนะกองหลังเอาไม่อยู่อะกองหลังไม่แข็งแกร่งพอนี่เอาโรเมลูลูกากูไม่อยู่แน่นอนครับความแข็งแกร่งของพี่แกอยู่ที่เก้าสิบเก้าครับติดมาในอันดับที่สามของเราบอกได้เลยว่าโอ้โหอย่างเดือดอย่างโหดครับพี่คิงคองกันแล้วนะ โอ้อย่างเดือดเก่งจริงๆครับแข็งแกร่งมากๆครับลูกากู สายพลิกบอลครับต้องใช้พี่แกคนนี้เลยฮะถือว่าครบเครื่องครับยิงได้ดีทั้งสองเท้าครับพลิกบอลดีมีความแข็งแกร่งแล้วโอ้โหจบสกอร์ได้ค่อนข้างเฉียบคมอยู่นะฮะโรเมลูลูกากูครับดูจังหวะนี้ครับแล้วจะให้พี่แกลองพลิกดูหน้าปากประตูแบบนี้แล้วยิงด้วยเท้าขวาประตูได้แต่ยืนมองครับจังหวะนี้ยืนมองยืนงงอย่างเดียวครับมันเซฟไม่ได้ครับ <laughs> ผมจะจัดครับแล้วแหมถ้าเกมไหนพี่แกพลิกๆนี่เอาพี่แกไม่อยู่แน่นอนครับคนต่อมาครับอันดับที่สองของเราครับมาโก้ฟานบัตเทิลจากเอซีมิลาน overall เนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยนะฮะ เกมรุกเก้าสิบเก้าจบสกอร์เก้าสิบเก้าพลังการยิงเก้าสิบหกใช้ได้ดีทั้งสองเท้าครับครองบอลดีความแข็งแกร่งเก้าสิบเอ็ดแม่ความแข็งแกร่งแค่เก้าสิบเอ็ดแต่ว่าที่จริงคือเล่นในเกมนี่คือเหมือนตัวใหญ่ตัวหนาแล้วก็แข็งแกร่งมากๆเลยนะดูครับจังหวะพลิกบอลทำได้ดีมากๆครับพลิกบอลได้เนียนตาสุดๆยิงด้วยเท้าซ้ายเท้าขวาหนักหน่วงทั้งคู่ครับดูครับเนี่ยดูโดนกระแทกก็ไม่ล้มครับมีแค่เซเซนิดหน่อยดูอะเนี่ย เซเซนิดหน่อยแล้วขึ้นมายิงเฉยครับมาโก้ฟานบัตเทิลครับดูครับพลิกอย่างสวยแล้วยิงเต็มข้อครับโอ้โห แน่นอนครับตรงเป็นตรงอีกคนหนึ่งครับ มาโก้ฟานบัตเทิลเนี่ยนี่อ่ะ ตะบันเข้าไปครับนี่อะบังอ้าวอะไม่ล้มมีความแข็งแกร่งแล้วยิงเรียบร้อย โอ้ยสุดยอดครับมี skill ช่วยในการยิง long range shooting rising shot chip shot control แล้วก็จบสกอร์ท่ายากนะฮะโอ้โหบอกได้เลยว่าครบเครื่องสุดๆครับนี่อะตันตั้งหนึ่งร้อยครับแล้วยิงคมสุดๆครับนี่อะยิงเข้าไปเอียงๆเข้าไปก็เรียบร้อยครับอันดับที่หนึ่งของเราครับเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากคนนี้ครับ เข้าให้ลุมมินิเก้ครับตัวนี้ตันอยู่ที่หนึ่งร้อยเลยฮะบอกได้เลยว่าโคตรจะเดือดครับเขาหายลุมมินิเก้ยิงได้ทั้งสองเท้าครับยิงหนักยิงคม มีความเร็วมีความแข็งแกร่งครับเกมรุกเก้าสิบเจ็ดจบสกอร์เก้าสิบแปดพลังการยิงเก้าสิบเก้าครองบอลโคตรดีครับแข็งแกร่งแปดสิบแปดมี skill ช่วยในการยิงอย่าง long range drive long range shooting rising shot แล้วก็จบสกอร์ทายากแข็งแกร่งเก้าแข็งแกร่งแค่แปดสิบแปดก็จริงครับแต่บอกได้เลยว่าการพลิกบอลของพี่แกเนี่ยบอกได้เลยว่าสุดยอดครับ นี่มันแบบเป็นนักเตะที่โกงที่สุดแล้วแล้วก็ <laughs> ค่าพลังนี่แทบจะวัดกับพี่แกไม่ได้นะบอกได้เลยว่าเกินค่าพลังครับเก่งเกินค่าพลังแน่นอนครับใครมีนักเตะคนนี้ลองไปใช้ได้เลยครับเก่งเกินค่าพลังครับแล้วก็แค่ร่างตำนานก็โคตรจะโหดแล้วฮะดูครับจังหวะพลิกมาแล้วมีความเร็วครับยิงคมคมยิงนิ่งๆต้องคนนี้เลยครับโอ้มีโอกาสคือยิงเป็นตรงเลยฮะ <laughs> ยิงกี่ครั้งเข้าเท่านั้นเลยฮะลุมมินิเก้โคตรจะเดือดครับเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไปด้วยนะฮะคลิปหน้าอยากให้ทำคอนเทนต์แบบไหนครับลองคอมเมนต์มาได้ครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ